นะครับหลังจากที่เราลื้อโถออกมานะฮะชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะของคอตโต้นะหลังจากที่รื้อโถออกมานะสิ่งที่เราเจอหน้างานคือนี่นะฮะก็อีกแล้วนะครับ ระยะท่อนะฮะได้ 30.5 แต่การวางสลิปท่อการวางท่อนะฮะ ไม่มีการต่อท่อ PVC ให้มันเสมอพื้นกระเบื้องนะฮะและก็ ช่างโครงการติดตั้งนะฮะไม่ได้ใส่ตัวแก๊สเก็ตหรือว่าตัวขี้ผึ้งกันกลิ่นนะฮะมันเลยทำให้มี แมลงมีกลิ่นย้อนออกมานะฮะแล้วแบบนี้นะฮะถ้าเราไม่ทำการแก้ไขให้ ท่อ PVC มันเสมอพื้นนะฮะในอนาคตนะฮะโอกาสที่น้ำมันจะรั่วลงไปข้างล่างมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะฮะก็คือ 100% นะ 99% นะรั่วแน่นอนถ้าแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราจะแก้ไขให้เสมอพื้นแล้วก็ใส่อุปกรณ์ติดตั้งกันรั่วกันซึมกันกลิ่นให้ครบนะฮะจบแน่นอนเคสนี้ครับโอเคขอบคุณครับ นะครับหลังจากที่เรารื้อออกมาแล้วเรารู้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้างานที่ถูกต้องจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เราทำการต่อท่อ PVC นิ้วหนึ่งเอ้ย4นิ้วนะฮะชั้นความหนาที่ 8.5 นะต่อไปกับข้อต่องอ 90 ที่มันอยู่ที่พื้นนะฮะก็คือต่อเพื่อให้มัน เสมอพื้นกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะฮะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันมีรอยต่อระหว่างพื้นกระเบื้องกับตัวข้อต่อนะท่อสีฟ้ามันอยู่ต่ำกว่าพื้นนะพอเราต่อขึ้นมาเสมอพื้นเสร็จ ช่องพวกนี้เราก็จะปิดนะฮะด้วยตัว water plug นะซีเมนต์ที่มันแห้งเร็วๆกันซึมนะ ก็ต่อเสมอพื้นแล้วก็ปิดด้วย water plug นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราตัดต่อท่อ PVC น้ำทิ้ง4 นิ้วที่พื้นนะฮะ แล้วก็ทำให้มันเสมอพื้นลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะก็จะได้เป็นแบบนี้นะหน้างานมาตรฐานหน้างานที่ถูกต้องนะนอกจากจะ 30.5 แล้วนะฮะ ท่อ PVC นะฮะจะต้องเสมอพื้นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ติดตั้งตัวนี้นะฮะเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นก็คือแบบนี้นะฮะเราจะใส่ตัวขี้ผึ้งตัวนี้เสริมเข้าไปนะเพราะว่า ตอนแรกไม่มีการใส่นะกลิ่นมันเลยออกแมลงเลยออกมาด้วยนะฮะก็ใส่มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะขี้ผึ้งมันจะเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่าง ตัวหน้าแปลนของเดือยเซรามิกกับท่อ PVC 4 นิ้วที่พื้นนะเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่างนะถ้าไม่ใส่มันก็จะมีช่องว่างกลิ่นแมลงก็จะออกมานะโอเคเราก็จะใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือหน้างานที่ถูกต้องนะครับโอเคแล้วก็วางชักโครกให้เดือยเซรามิกตรง center ท่อแบบนี้เท่านั้นนะครับห้ามกินซ้ายกินขวากินหน้ากินหลังนะต้องวางให้ตรงนะครับโอเคจบครับเคสนี้ขอบคุณครับ นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะฮะกดทดสอบการกดฝัดไม่มีรั่วไม่มีซึมนะตรง center ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะจะทดสอบการฝัดนะฮะ ทดสอบด้วยอะไรนี่ทดสอบด้วยขนมปังนะ สูตร J นะครับฟาร์มเฮาส์สูตร J นะฮะ ประมาณ 2-3 แผ่นใส่ลงไปนะฮะระบบ flush เป็น wash down ของคอตโต้นะฮะ wash down ใช้น้ำ3กับ 6 ลิตรนะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะทำการกด flush ที่เป็นระบบ 6 ลิตรนะฮะคือถ่ายหนักนะฮะนี่การใช้งานชักโครกที่ถูกต้องกดแล้วปล่อยนะฮะไม่ต้องกดค้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ6 ลิตร wash down จากคอตโต้ นี่นะฮะ เกลี้ยงนะฮะให้สังเกตดูจะไม่มีเศษค้างเศษอะไรเหลือนะซึ่งระบบเนี้ยเป็นระบบ flush ที่ปกติมากของระบบ wash down นะแต่ว่ามันจะแตกต่างจาก wash down ยี่ห้ออื่นก็คือให้สังเกตตรงหลุมตัวเนี้ยนะมันจะมีขยะมีพักอยู่นะมันทำไว้เพื่ออะไรผมเดาว่านะทำไว้เพื่อให้น้ำจาก ขอบโถเนี่ยร่วงนะลงไปกระแทก ตัวขยะตัวนี้นะฮะแล้วให้มีแรงดันในการดันสิ่งปฏิกูลลงไปนะครับโอเคก็ทำงานสมบูรณ์แบบกด flush ลงปกตินะฮะ wash down จากคอตโต้ใช้ได้ครับผม สวยงามครับโอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับคลินิกห้องน้ำนะฮะจากช่างส้วมในตำนานนะเข้าดำเนินงานนะฮะตรวจเช็ครื้อถอนและแก้ไขนะฮะ ปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะโอเค หน้างานเป็นโครงการใหม่นะฮะของพฤกษานะฮะแถวแถวเทพารักษ์ ชักโครกของคอตโต้นะฮะโอเคกลิ่นนะฮะเราเดินเข้ามาเรารู้สึกได้เลยว่ากลิ่นค่อนข้างจะแรงมากนะฮะแล้วก็มีแมลงเต็มนี่ตัวดำๆนี่ แมลง โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นจะถอดรื้อออกมานะตรวจเช็คแก้ไขว่ากลิ่นมันเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขให้จบนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ